เดชแม่บอกให้เอาจานให้หน่อย อ่ะบอกว่าให้ไปเอาจานให้หน่อย
เบสจะมึนใส่เบสจะหูหนวกไป1วันนะครับ
เนี่ยเอากระดาษทิชชู่เช็ดโต๊ะด้วยเนี่ยเช็ดเลย
ขออภัยค่ะ ขณะนี้อยู่ในช่วงนอกเวลาทำการ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง ขอบคุณค่ะ
กินข้าวไหม กินข้าวไหมเบส เอาลูกอีห่านี่เป็นใบละมั้งเงียบได้เงียบไป เงียบตลอดปีตลอดชาติตลอดไปเลยนะอย่ามาขอกันละกันตังอ่ะอย่ามาขอกันละกันตังอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับเบสคนเดียวนะมีคนบอกว่าให้แกล้งไม่คุยกับแม่1วันนะครับแต่วันเนี้ยเบสจะไม่แกล้งแค่แม่หรอกเบสจะแกล้งทั้งแม่ทั้งป๊าเลยเบสจะแกล้งแพ็คคู่เลยนะวันนี้โอ้ปกติไม่เคยแกล้งป๊าเลยมีคนบอกให้แกล้งป๊าบ้างวันนี้เบสจัดให้โดนแน่ๆหวานเจี๊ยบแม่ใช้อะไรนะเบสจะไม่ทำเบสจะไม่ฟังเบสจะไม่ใช่ไม่มึนดิเบสจะมึนใส่เบสจะหูหนวกไป1วันนะครับเขาเรียกเบ้านะอย่างเงี้ยเบ้าเหรอก็ป๊าเนี่ยปกติเบสคุยกับป๊าทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นแบบแกล้งแม่หรือว่าอะไรก็ตามเบสคุยกับป๊าตลอดแต่วันเนี้ยจะแกล้งเบ้าใส่ป๊าแบบเต็มที่แบบไม่ฟังแบบหูหนวกไปเลยนะครับเนี้ยก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบสด้วยนะครับวันนี้มาคนเดียว ไปชมคลิปกันเลย
A few moments later.
ดูก่อนว่าแม่ทำอะไรอยู่ แม่กับป๊าย่างแหนมอยู่โอ้เดี๋ยวเจอกันวัยรุ่น เนี่ยเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวว่าอีกไม่นานหรอก
เบสเอาจานให้หน่อย
นั่ นไงพูดยังไม่ทันเสร็จ
หน่อยแม่จะมาใส่แหนม
พูดยังไม่ทันเสร็จใช้แล้วเรียกไปเถอะไม่ทำหรอก <laughs>
เบสแม่บอกให้เอาจานให้หน่อย อ่ะ บอกว่าให้ไปเอาจานให้หน่อย นี่อะไรเนี่ยสกปรกโสโครกจังเลยเนี่ยใครทำอะไรเลอะเนี่ยฮะบอกให้ไปเอาจานให้หน่อยนั่งดูทีวีนิ่งเลยนะ เออ ดูอีปอบเอ้ย นั่งนิ่งเลย จะกินไหมข้าวอ่ะ เนี่ยเอากระดาษทิชชู่เช็ดโต๊ะด้วยเนี่ยเช็ดเลย
ขออภัยค่ะ ขณะนี้อยู่ในช่วงนอกเวลาทำการ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง ขอบคุณค่ะ
ตื่นข้าวยัง ข้าวปลาไหม โดด
โอ้โหแล้วโต๊ะกินคงกินข้าวเนี่ยไม่มีใครเก็บใครเคลียร์เลย ลุกมาทำเลยเบส มาเก็บจานเก็บโต๊ะเตรียมกินข้าวได้แล้วป้างย่างไอ้นี่เสร็จแล้วน่ะ แม่สบายเนาะ นั่งดูทีวีกระดิกตีน อ่ะบอกให้เช็ดโต๊ะเช็ดยัง เช็ด เช็ด เออ นี่เนาะ ใครมาทำอะไรเปื้อนวะ เอากระดาษทิชชู่เช็ดอีกรอบนึงด้วย ไอ้ตูดบอกให้ลุกขึ้นมาเตรียมจานคงจานข้าวเตรียมโต๊ะกินข้าวเนี่ย ไหววะเนี่ย โอ้ยอย่างแก้วน้ำแก้วน้ำไปเตรียมน้ำมาสิ แหนมโคตรหอมอ่ะ กินข้าวไหม กินข้าวไหมเบส เอาลูกอีห่านี่เป็นใบละมั้ง
เปิดแก้วไหมอ๋อ ตัวน้ำให้ฟังเลย เปิด
ตักข้าวมาด้วย เขียดเดินแล้วเจ็บขา ไอตูนลุกไปตากข้าว
อะไรของมันวะ
เองจะกินไหมเนี่ยข้าวอ่ะ ไอตูด
เห็นยายบอกว่าเมื่อเช้าเองไปตกปลาเหรอฮะ
ได้ปลามั่งยังเหอะ
อืม
เห็นตกมาครึ่งเดือนละ
เฮ้ยลูกบอกว่ายังไม่ใช่วันของลูก
โอ้ย
สักวันจะเป็นวันของลูก
ลูกกระปุก เบ็ดไปพัดลมให้แม่หน่อยดิร้อนป่ะ
นิ่งไว้
อ้าว หูหนวกแล้วมั้ง
ตีไปไหนลูก ต้นหมดแล้วเหรอ กินหมดแล้วเหรอ อะไรของมัน
ใบแดกแล้วเอามาพาดกินปากแล้วพูดไม่ได้
มันเครียดหรือเปล่าปลาไม่ได้อะ
ตกปลาไม่ได้เลยเครียดไง แล้วขำอะไร
ปลาเปอร์ไม่ได้แล้วแต่ดิไม่ยากหรอกได้หมดแหละ
ทำทรง
ทำถือ
เห็นไหม
เป็นอะไร
ทำทรงทำทรงเป็นอะไร
สักพักเพจ
เป็นไรอ่ะเก็บต่อไปดิทรงอ่ะเก็บไม่ได้แล้วกั้นขำไม่ได้แล้ว
อืม
จะพูดอะไรก็พูดออกมา
อืม
กรีดออกมาลูกกรีดมา
ไม่กินปอบปาก
มากินข้าว
ตกปลาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรปลาก็ให้กินข้าวอยู่
เออมันต้องเสียใจ
เออเสียใจได้ขนาดนั้นชีวิตอะแค่ตกปลาเอง
ทำไมอ่ะตกปลาไม่ได้ประท้วงเหรอ
อืมเครียดนี้
เออ เป็นไรอ่ะเงียบได้เงียบไปเงียบตลอดปีตลอดชาติตลอดไปเลยนะอย่ามา ขอกันตังอ่ะอย่ามาขอกันตังอ่ะ เมื่อวิญญาณลายกายลา
ไม่ทนแล้ว
อ่ะไม่ทนต่อไปอ่ะ
ไม่ทนแล้วต้องกินน้ำแล้ว
3:28 a.m.
อยากจะตึงว่างั้น จะไม่คุยกับแม่กับพ่อ
อืม
นึกว่าจะไม่คุยตลอดปีตลอดชาติและตลอดไป
อืม
นึกว่าจะแน่ แม่จริงอย่ามาขอตังค์แล้วกันไม่คุยอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
แหมทีนี้ได้ยินเลยเนาะ
เรื่องเงินเรื่องใหญ่เรื่องเงินเรื่องใหญ่
แม่ เดี๋ยวนี้จ้องจะเล่นป้าว่ะ
<laughs> คนดูเขาขอมาป๊าเด็กต้องทำตามคนดู
เหรอ ว่าอยู่ปกตินะป้าเรียกก็ครับเลย
<laughs>
เออนึกว่าจะเงียบได้นาน เป็นไงล่ะ
อ้าวถ้าแม่ไม่พูดเรื่องเงินก็เงียบไปนานอยู่หรอก วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่วันนี้แผนการเกือบสำเร็จถ้าไม่โดนจี้ปมก่อน
จิบผม
แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า อยากให้ทำอะไร
อืม
สามารถ
อืม
ฝาก
นี่
ไว้
อันนี้พูดหน้ากล้องหรือว่ากำลังเขียนเรียบเรียงเขียนเรียงความเนี่ยฮะ
อ้าวซ้อมไว้
โอ้
เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับโอเคบ๊ายบายวัยรุ่นหวานเจี๊ยบ
ได้แม่จะไปไล่อ่านก่อนว่าใครบอกว่าอะไรบ้าง
อืม
บอก
อย่าไปฟังนะครับอย่าไปฟังมากหวานเจี๊ยบนะครับวัยรุ่นโดนแน่โดนแน่